สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกคือเก่านะครับกับบ่าวเป้วิถีอีสานนะครับช่องวิถีอีสานอีสานอินดี้นะครับเป็นช่องทางของคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ก็ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเป็นบ่วงซิ่งนะครับเนาะเฮ็ดบ่วงซิ่งบ่วงซิ่งเป็นแนวใดนะครับก็ ติดตามกันเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับพี่ๆน้องๆผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำนะครับเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเฮ็ดลงนะครับเนาะ บ่วงซิ่งนะครับเนาะบ่วงปกติก่อน อันนี้บ่วงปกติเป็นจั่งซี้เนาะ ปกติบ้านเราเนาะเฮ็ดก็สิเป็นจั่งซี้ บ่วงดักหนูนะครับ บ่วงดักหนูซิ่ง แต่ว่าบ่วงซิ่งนี่เฮ็ดแนวใดนะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับ อุปกรณ์แรกเลยก็มี เสาก่อนครับ ปักปลายมันไว้จั่งซี้นะครับเนาะ เสานี่อยู่ประมาณจัก55เซนนะครับเนาะ50ถึง55เซนนะ แล้วก็ วัดจาก เสาตรงแหลมๆมันขึ้นมาประมาณ15เซน บักไว้จั่งซี้ครับเนาะ เห็นเป็นจะงอยออกมา เป็นจะงอยออกมาจั่งซี้ ทางปลายก็บักไว้จั่งซี้นะครับเนาะ อย่างที่สองก็มี ท่อ PVC นะครับเนาะท่อ PVC หรือว่าท่อประปาบ้านเรานี่แหละครับ ท่อสี่หุ่นนะครับนะตัดมาน้อยๆจั่งซี้ประมาณ2มิลถึง3มิลเนี่ยความกว้างมันเนาะ แล้วก็ มี ยางวงนะครับเนาะยางวง ยางวงนี่สิใช้อยู่6เส้นครับเนาะยางวงน้อยเนาะยางยืด ยางยืดบ้านเรานี่แล้วก็มีลวดที่จะมาเฮ็ดบ่วงนะครับเนาะ ขั้นแรกเลยนะครับก็มาเฮ็ดบ่วงก่อนเลยนะครับเนาะ ในการ บ่วงที่ผมจะพาเฮ็ดก็คือเก่าครับผมจะพาเฮ็ดแบบ บ่ให้บ่วงมันลีบเนาะครับเนาะ ตรงบ่วงน้อยๆมันน่ะก็คือพับสองรอบก่อนนะครับเนาะ พับสองรอบก่อนผมเคยพาเฮ็ดไปแล้วนะครับเฮ็ดบ่วงใดบ่ให้ปลายบ่วงมันลีบนะครับเนาะ เราก็สิพับสองรอบก่อน ปึ๊บนะเฮ็ดสองรอบเข้าไป ตัวนี้ยังบ่ทันเอาเด้อครับเด้อยังพับก่อนแล้วก็มาเฮ็ดบ่วงตัวสิเอา นี่นะครับเนาะ เป็นบ่วงเลยคราวนี้ ใช้คีมคาบครับ หมุนเข้า มันจั่งสิอยู่ ผู้ใดเฮ็ดงามก็งามนะครับ แล้วแต่สิเฮ็ดให้มันงามเอา ก็สิได้มาจั่งซี้นะฮะตรงบ่วงมันเป็นจั่งซี้เลย เวลาติดหนูแล้วมันสิบ่ลีบเข้านะครับตรงนี้เพราะว่ามันแข็งนะฮะ ก็สอดลวดเข้าไปโลดบัดนี้นี่นะครับ นั่นก็ได้บ่วงออกมาแล้วนะครับเนาะ ปึ๊บนี่เป็นบ่วงมาแล้ว ต่อไปนะครับเนาะ ยางนะครับยางวงนะยางยืด จับมาอย่างละ2เส้นนะครับเนาะเอามา มัดต่อกัน อุ้ยขาด เอาไหมครับเอาเส้นใหม่ขาดแล้วเส้นนี้ เส้นใหม่ จับมามัดต่อกันนะครับเนาะ จะมัดต่อกันประมาณนี้ ดึงเข้าให้มันแน่น แล้วก็เอาอีกนะฮะ เอาอีก2เส้น ตัวนี้บ่ดีว่ะ เดี๋ยวหาเส้นที่มันจะมันก่อน แล้วก็มามัดต่อกันไปอีกนะครับเนาะ มาต่อกันไปอีก ปึ๊บ นี่นะครับให้มันได้3ช่วงสินะครับเนาะ1 2 3เนี่ยเป็น3ช่วง แล้วก็ เอามามัดใส่กับท่อ PVC นะครับเนาะท่อ PVC ที่เราตัดไว้ครับเนาะ สอดเข้าไปเลยครับมัดเลยให้มันอยู่นะครับเนาะ มัดจังไดก็ได้ให้มันอยู่ว่าซั่นซะ ก็มัดง่ายๆนี่นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะก็จะออกมาประมาณนี้สิ ดึงให้มันเสมอนะครับเด้อ ต่อไปนะครับ ก็เอามามัดใส่กับ คันไม้ไผ่เฮานี่ สอดมัดเข้าไปซื่อๆนี่แหละครับ ดึงเข้าให้มันแน่น นะ ให้มันมัดอยู่จั่งซี้นะครับเนาะ เวลาเราหางบ่วงจั่งซี้นะมันสิลงมาอยู่นี่นะครับเวลาเราหางมันจะลงมาเกาะไว้ข้างล่างนี่ นี่นะครับมันสิลงมาเกาะอยู่จั่งซี้เวลาเราหาง ขั้นตอนต่อไปนะครับบัดนี้ก็ มาเอาบ่วงที่เราเฮ็ดไว้นี่นะครับมามัดใส่กับ ท่อ PVC เรานี่นะครับเนาะ เอามัด ติดเข้าไปกับท่อ PVC เรานี่เลยนะครับ พันเข้าไปให้มันแน่นนะครับ คีมคาบอีกเทื่อ หน่วยให้มันแน่นนะครับ นี่นะครับมันก็สิออกมาอยู่ประมาณจั่งซี้นะครับเนาะ ประมาณจั่งซี้เลย เวลาเราห่างเราจะดักหนูนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับผมขอเก็บปลายลวดเนี่ยมันแหลม เวลาเราจะดักหนูนะครับ เราก็ดึงลงมาเลยดึงลงมาห่างปึ๊บจั่งซี้นะครับ แล้วเราก็ เฮ็ดบ่วงให้มันพอดีกับที่เราต้องการนะครับเนาะ อยากได้ บ่วงใหญ่หรือบ่วงน้อยก็ เฮ็ดเอา สำหรับผมแล้วผมสิบ่หางบ่วงใหญ่นะครับเด้อเพราะว่าหยังหนูมันจะลอดไปนะครับ นี่นะครับมันสิเป็นจั่งซี้นะ เห็นบ่ครับอันนี้ก็สิเป็นยางยืดมาเวลาหนูมันติดปุ๊บ ผ่านปุ๊บมันสิดีดเลยครับตัวนี้มันสิหลุดปึ๊กแล้วก็ดีดปึ๊บไปเลย มันสิอยู่จั่งซี้นะครับเนาะ มันสิมีโอกาสติดสูงนะฮะเพราะว่าหนูผ่านไปปุ๊บมันสิดีดเลยนะฮะ พอหนูผ่านบ่วงเข้าไปปุ๊บนี่ตัวนี้มันก็สิดีดขึ้นมาปุ๊บ มันมีโอกาสติดหนูหลายนะครับแขวนคอหนูไว้เลยนะฮะเนี่ย เพราะว่าเราเอาตรงนี้ปักดินลงไปเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อครับ นี่นะครับนะ เนี่ย ตัวนี้เราสิปักดินปุ๊บอันนี้ก็สิบ่วงใส่ด้านหนูพอดี หนูมาติดปุ๊บ พอหนูผ่านปุ๊บจั่งซี้ตัวนี้มันสิหลุดที่ปึ้งจั่งซี้นะฮะ เนี่ยบ่วงซิ่ง บ่วงซิ่งบ่วงยุคใหม่นะครับเนาะ ก็ มีโอกาสติดหลายนะครับเอา ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะนาๆพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดตามผมบอกนั่นล่ะเฮ็ดบ่ยากครับ มีโอกาสติด 100% นะครับฝากไว้นำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ